สวัสดีจ้ามาโฮมพอกระซอง กินไปทำไปไทยลาวอีกแล้ว อันมื้อนี้แม่ผึ้งก็สิมากิน กุ้งดองซีอิ๊วญี่ปุ่น <laughs> ลาวคักๆแต่ว่าอยากกินกุ้งดองอันซีอิ๊วญี่ปุ่น <laughs> มาเลยจ้ะ คือยังเห็นอยู่ทางหน้า มื้อนี้อันแม่ผึ้งใส่กุ้งไป8 โต โตใหญ่ๆเลยจ้ะ ปกติแม่ผึ้งเป็นคนที่แบบว่ากินดิบบ่เก่งเนาะจ้ะแต่ว่า บ่รู้ว่าเป็นหยังช่วงนี้แบบว่าอยากกินแบบว่า อีหยังที่มันแบบว่าแซ่บๆดองๆเนาะ อัน สงสัยฮอร์โมนกำลังทำงาน <laughs> แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆจ้ะ นี่ โอเคโอเค มาลงมือกันเลยอันแม่ผึ้งพยายามสิตั้ง โทรศัพท์ให้มันตรงๆเนาะจ้ะ มันเวลากินมันสิมีปัญหาเรื่องแบบว่าตั้งโทรศัพท์ตลอดเลยอะแม่ผึ้งก็มีอัน ข้าวเปล่ามาจานหนึ่ง ลองเบิ่ง โอเคมากินกันเลยจ้ะแม่ผึ้งขออนุญาตใส่มือ อัน ตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่ายวิธีเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ มาตั้งแต่ฟ้าว แกเลยเบิ่งกุ้ง ลองใบคืนหนึ่งกับมื้อหนึ่งจ้ะ ว้าว ครั้งแรกกินเป็นครั้งแรกจ้ะลองเบิ่ง มา กุ้งแบบว่ากรอบๆนุ่มๆ กินอัน ซีอิ๊ว โยสุอ่ะญี่ปุ่น มาเต็มๆ กรอบๆเด้งๆแซ่บจ้ะ มื้อนี้บ่มีผักกินกับจ้ะ อันด่างบ่ทันหิวแห้ง อันไข่ เดี๋ยวก็มีไข่ดอง ไข่ดองซีอิ๊วนำนะ อันแม่ผึ้งเฮ็ดไป2 ฟองแต่ก็อยากกินบ่เบิดอันไข่ลูกนี่ค่ะ มาแตกตอนตักออกเมื่อกี้ แม่ผึ้งก็สิ เบิ่ง ไข่ดองซีอิ๊ว แซ่บอะ คือจังก็อัน ไข่ต้มยำบักตูมนี่จ้ะ แต่ว่ามันก็สินัวๆอัน น้ำรองเขาเนาะ แซ่บเลยอ่ะ เสียดายฟองน้ำมันแตก แม่ผึ้งลองนะแม่ผึ้งใส่ โยสุแล้วก็ น้ำเปล่า แล้วก็อันน้ำตาลทรายแล้วก็มีงาขาวมีกระเทียมรองจ้ะ กระเทียมอันกระเทียมโทนนี่แหละจ้ะแม่ผึ้งก็ใส่ลงไปในน้ำรองเลย เบิ่งว่าแม่ผึ้งสิกินเบิดจักตัว ถ้ามีผักแกมดีเลยอ่ะ สองตัวแล้ว ตัวที่สี่จ้ะ อืม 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 ไข่ดองซีอิ๊ว เสียดายมันแตก แบบว่าน้ำที่แม่ผึ้งเฮ็ดดองแล้วก็เอาแบ่งไปใส่กับอันไข่ดองนำจ้ะ แซ่บคือกัน ว้าว โอเคแล้วจ้า คลิปนี้แม่ผึ้งก็สิขอลาไปแค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ เดี๋ยวแม่ผึ้งสิแอบไปกินหลังกล้องต่อ ไปละจ้า บ๊ายบาย